เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารบวรบริเวณซุ้มขายน้ำมันพืชนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมนะคะ
ว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ ตอนนี้จากที่เห็น ตอนนี้จากบรรยากาศที่เห็นนะคะ ตอนนี้เด็กนักเรียนและผู้ใหญ่นะคะกำลังผูกเชือกน้ำมันอยู่
ตอนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนที่กำลังช่วยกันตัดเชือกฟางเพื่อจะนำไปผูกร้อยกับหัวน้ำมันนะคะขวดน้ำมันนะคะ อันนี้ นี่นะคะ ในส่วนของบริเวณนี้ก็จะเป็นการมัดน้ำมัดเชือกกับขวดน้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามอากันนะคะว่าเราทำอะไรอยู่
เจริญธรรมค่ะเช
เจริญธรรมครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
ตอนนี้เรามัดเชือกใส่กับขวดน้ำมันพืช คนงงทำทำไม มันน่าจะผมเดานะว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีถุงพลาสติกไง ทีนี้ถ้าจะให้เขาถือไปเป็นขวดๆมันก็จะแบบหอบเงี้ย มันก็จะลำบากนะ แต่พอเรามัดงี้เขาก็หิ้วไปได้ บางคนก็คล้องคอคล้องแขนคล้องอะไรไป เราก็ช่วยลดพลาสติกด้วย แล้วก็อำนวยความสะดวกแก่ผู้บริโภคด้วยครับ
อืม
ค่ะแล้ววันนี้ทำงานอาเชรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ มันดีด้วย ไม่ได้ดั่งใจสักอันนะ
ไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรบ้าง
คือเรื่องความเป็นระบบระเบียบด้วยการจัดการเนาะ ไม่มีแม่ฐานมาคอยจัดการไง เราก็คิดเองเออเอง เออทำเองบริหารจัดการไปตาม ตามความรู้สึก <laughs> แต่ว่ามันก็อยู่บนพื้นฐานที่ว่าเราทำอะไรได้ แล้วก็แต่ละคนทำอะไรได้เนาะ เขาก็เลือกงานที่ถนัดที่เหมาะสมกับตัวเองเนี่ย เราก็มีหน้าที่ดูคอยบอกคอยกล่าวว่าอะไรมันเสี่ยงไปจะเสียหายไปแล้วก็ตักเตือนแล้วก็มันได้แค่ไหนก็แค่นั้น ก็ได้ฝึกวางใจตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
จากเป็นไง
ค่ะ จากบรรยากาศที่เห็นนะคะ ก็จะมีทั้งเด็กนักเรียนและผู้ใหญ่นะคะ มาช่วยกันมัดน้ำมันพืชในวันนี้นะคะ
ถึงเด็กนักเรียนจะมีความเหนื่อยหรือว่าไม่อยากทำนะคะ แต่ก็ยังเห็นถึงความสามัคคีของทุกคนที่มาช่วยกันในวันนี้ ผู้ใหญ่ก็อาจจะมีเหมือนเด็กบ้างค่ะ อาจจะไม่อยากทำหรืออะไร มันไม่ได้อย่างใจก็ ก็ค่ะเดี๋ยวเรา ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไป พูดคุยกับลุงเล็กกันนะคะ ว่าลุงเล็กมาทำงานวันนี้เนี่ยมีความรู้สึกหรือสภาวะอย่างไรบ้างคะ
เจริญธรรมค่ะ
อ้าวเจริญธรรมครับ
ค่ะวันนี้อาเล็กมาทำงานมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้วันนี้มาทำงานเนี่ยรู้สึกว่า มีปิติอ่ะ คือเราสร้างปิติได้เนี่ยเราจะรู้สึกว่างานทุกงานมีคุณค่านะเนี่ยแค่เรามาทำเล็กๆน้อยๆใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กน้อยหรอกอันนี้มันเป็นงานการเสียสละเพื่อให้ผู้อื่นนะใช่ไหมที่เรามาทำเนี่ยไม่ใช่เราทำเพื่อจะขายเอากำไรอะไรด้วยใช่ไหมแต่เราจะทำเพื่อเป็นการให้แล้วการให้ของเราเนี่ยจะให้สิ่งที่ดีที่สุดเลยเราพยายามที่จะสรรหาวิธีการว่าทำยังไงให้ผู้ที่มาซื้อของเรานี่รับความสะดวกที่สุดลูกค้าของเรานี่สำคัญที่สุดใช่ไหม ไม่ใช่ว่าเขามา พึ่งพาเรานะที่เขามาซื้อเนี่ยแต่เราเนี่ยได้พึ่งพาเขาให้เขาเนี่ยเป็นตัวที่เราได้แสดงอะไรก็เรียกว่า ได้แสดง ได้ได้ได้บำเพ็ญบุญน่ะใช่ไหมถ้าไม่มีลูกค้าไม่มีประชาชนมานี่เราก็ไม่ได้บำเพ็ญนะเราก็จะไม่ได้กุศลไม่ได้บุญแต่ที่เขามาอย่างเงี้ยเราจะได้บุญได้กุศลก็เป็นการ ใช้ร่วมกัน เออจากงานเล็กๆอย่างเงี้ย มีกระแสอะไรไหม
ค่ะลุงก็อยากจะทราบว่าที่เรามัด
<laughs> เนี่ย
เชือกใส่ขวดแล้วมัดเป็น
อย่างนี้ใช่ไหม
เอ่อเชือกละสองขวดเนี่ยเรามัดเพื่ออะไรบ้างคะ
อ๋อเจอแล้วสองขวดอันหนึ่งก็คือ เวลาเวลาพี่น้องก็มาซื้อใช่ไหม
ค่ะ
เขาจะไม่ไม่มีอันนี้ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ใส่ถุงใส่อะไรให้เขา
ค่ะ
เพราะให้เขาสะดวกที่สุดแล้วเราไม่เป็นขยะด้วย
อืม
เราก็เลยออกแบบเชือกเนี่ยนะเป็นนวัตกรรมใหม่มากเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้าเราไปตามห้างก็จะมีรถเข็นเลยพอเราไปไปซื้อเสร็จก็ต้องใส่ถุงให้เราใช่ไหมซึ่งมันเปลืองมันทำลายธรรมชาติด้วยเราก็ไปอย่างเงี้ยเลยเขาก็หิ้วได้อะไรได้นะ
สะดวกสบายด้วยแล้วก็ช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
และ ใช่ใช่ช่วยลดโลกร้อนด้วย อืมแล้วไม่สิ้นเปลืองด้วยช่วยประหยัดเงินด้วย
ค่ะ
<laughs> ประหยัดเงินเราประหยัดเงินเขา
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า อ้าวสาธุ โอ้ถามได้ดีนะ
จากที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็รูปร่างก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่ง หาไม่ได้จากข้างนอกนะคะ จะมีในงานตลาดอารยะเท่านั้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะคะ มาร่วมงานตลาดอารยะกันนะคะ ในวันที่เท่าไหร่คะน้องฟ้า
ในวันที่ สามสิบ ธันวาคมถึงวันที่หนึ่งธันถึงวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะมามาร่วมงานในวันนี้นะคะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะคะ เจริญธรรมสวัสดีค่ะ
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ